กับสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องล่าสุดทางชาวเน็ตถึงกับสงสัยสิ่งนี้ว่าเป็นแผนของทางพ่อเลี้ยง หรือไม่ที่จงใจปล่อยคลิปหลุดแม่เกิดหยังขึ้นอีกแล้ว จากที่ทางเพจดังเพจเลดี้พรทิพย์ได้โพสต์ถึงทางผู้ใหญ่บ้านไว้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะทางเพจโพสต์ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยื่นฟ้องร้องสิทธิ์การเลี้ยงดูบุตรทั้งสอง บอกเลยชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องคิดมาก หลักฐานเป็นคอนเทนเนอร์ป๊าดนั่นล่ะพี่น้อง จากที่ทางเพจได้โพสต์ดังกล่าวเนาะทางคอมเมนต์ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าชนะแน่นอนอยู่แล้วผู้ใหญ่บ้าน ฝั่งนั้นขยันสร้างหลักฐานทุกวันว่าซั่นว่าพี่น้องบางเม่นก็บอกว่าข้อที่ละเมิดคำสั่งศาลคือให้พ่อเลี้ยงถ่ายลูกเขาและคนอื่นๆอีกมากมาย ผิดข้อตกลงกัน เจอแน่ๆแพรวพราวป๊าดบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเป็นจั่งใดบาดทีนี้ยังไงฝั่งพ่อก็ชนะอยู่ดี เพราะทุกวันนี้แม่ก็ไม่ได้เลี้ยงลูก ป้าเลี้ยงเดี๋ยวป้าคลอด น้องจะโดนทิ้งไว้กับพี่เลี้ยง แล้วใครคือพี่เลี้ยง ทุกอย่างศาลจะตัดสินที่พฤติกรรมของแม่ และสิ่งแวดล้อมที่น้องอาศัยอยู่ แต่ก็มีบางคอมเมนต์บอกว่า ยังไงแม่ก็มีสิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ฝั่งพ่อคงไม่ได้เลี้ยงลูกแน่นอนอาดบางคอมเมนต์ก็บอกว่า กันไว้ดีกว่าแก้แน่นอนค่ะ แม่หลงผัวใหม่ แบบไม่คิดถึงลูกเลย ถ้าต่อไปพฤติกรรมของพ่อเลี้ยง ยิ่งไม่น่าไว้ใจ หนักเลยทีนี้ แนะนำให้ทางผู้ใหญ่บ้านเดินหน้าฟ้องให้เอาลูกมาเลี้ยงทันทีอาดนั่นแหละพี่น้องหลายคนหลายคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องดังกล่าวนี้มากมายกันเลยทีเดียวพี่น้อง แต่ก็ยังมีในส่วนของชาวเน็ตบางส่วนที่บอกว่าทางพระเอกซันที่ชอบปล่อยภาพหลุดหรือชอบทำให้มีภาพอะไรออกมา น่าจะเป็นเพราะว่าจงใจสร้างหลักฐานเพื่ออยากให้พ่อเขาเอาลูกไปเลี้ยงเองหรือไม่ อยากจะฮุบสมบัติคนเดียวหรือเปล่าป๊าดบางคอมเมนต์ก็บอกว่า อาจจะเป็นไปได้ สงสัยอยากฮุบสมบัติเขาแน่นอน ไม่อยากเลี้ยงลูกให้เขา จงใจปล่อยคลิปแล้วก็สร้างหลักฐานขึ้นมา เพื่อให้พ่อเขาเก็บหลักฐานแน่นอนว่าซั่นพี่น้องเอาในส่วนของคอมเมนต์ชาวเน็ตก็คิดถึงขนาดนี้กันเลยทีเดียวพี่น้อง ในส่วนของเรื่องนี้พี่น้องคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้ในเด้อสวัสดีจ้า